จากที่ผมเคยทดสอบนะครับ เป็นไมค์ตัวหนึ่งที่ดูดเสียงได้ดีมากๆครับ เสียงนี่ชัดเจนมากครับ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นไมโครโฟนหนีบปกนะครับ หรือว่า Lavalier นั่นเองนะครับ แบรนด์นี้ครับเป็นแบรนด์ Saramonic นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ S R U L M สิบ นะครับสำหรับตัวนี้ครับก็จะเป็นไมโครโฟนที่ใช้งานง่ายๆนะครับ แบบ plug and play เลยนะครับ ก็คือเสียบสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องลง driver นะครับ แล้วก็รองรับทั้ง สอง ระบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมาครับแล้วก็จะเจอกับถุงผ้าของ Saramonic นะครับ แล้วก็มีเป็นใบรับประกันนะครับ ตัวไมค์เนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ Saramonic S R U L M สิบ นะครับ ก็จะเป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับ มีคลิปหนีบอยู่ตรงนี้นะครับ สายของมันเนี่ยมีความยาวถึง สอง เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูครับ ครับผมตอนนี้ครับผมก็เปลี่ยนมาใช้ Saramonic S R U L M สิบ แล้วนะครับ โดยหนีบปกเสื้อไว้ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์แบบ Condenser นะครับ มีการรับเสียงแบบ Omni Directional นะครับ ก็คือรับเสียงได้รอบทิศทางเลยนะครับ จากที่ผมเคยทดสอบนะครับ เป็นไมค์ตัวหนึ่งที่ดูดเสียงได้ดีมากๆครับ เสียงนี่ชัดเจนมากครับ จะเหมาะสำหรับงานพูดซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Live Streaming นะครับ ไลฟ์สดขายของ หรือทำ Online Training นะครับ สื่อการสอนต่างๆนะครับ หรือใช้พูดคุยผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เสียงชัดมากๆ ชัดมากจริงครับ จากที่ผมเคยทดสอบนะครับ ไปทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ก็คือสามารถทำได้ดีเลยครับ ใครนะครับที่อยากดูคลิปในการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับผม ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจไมค์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมทดลองสินค้าได้นะครับ ที่ร้าน Audiocity สาขา ซี ดี ซี ครับ หรือคลิกมาชมที่หน้าเว็บไซต์ audiocity dot co dot th นะครับ ถ้าอยากจะสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอได้เลยครับ สุดท้ายครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ